พอเราเริ่มเกิดมา สภาพแวดล้อมของเรา เอาโคลนมาพอก นะ ให้เราเริ่มมีตัวกูของกู ขออนุญาตใช้พูดคำนี้นะ เริ่มแบบฉันเป็นคนนั้น ฉันเป็นคนอย่างนี้ ฉันต้องอย่างนั้น ฉันต้องอย่างนี้ ฉันต้องอย่างนู้น ฉันต้องอย่างนั้น ฉันต้องอย่างนี้ นะ เราเริ่มมี อะไรก็ไม่รู้มาระบายเรา ให้มันหนาๆไว้ แล้วเราก็ไม่สามารถ รับรู้ ความรู้สึกหรือคลื่นพลังงานที่มันวิ่งอยู่รอบๆนี้ได้เลย คุณไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ พลังงานอ่ะคุณสามารถดูด ดูดมาใช้ได้ฟรีๆ บางคนเถียง ไหนไม่เห็นเห็นเลย มือถือที่คุณใช้อยู่อ่ะ ทั้งคลื่นโทรศัพท์คลื่น Wi-Fi คลื่นอะไร คุณต้องเห็นไหม แต่คุณใช้ได้ สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี ประเด็นก็คือตัวตนของคุณเนี่ย ที่สูงกว่านี้ ทำไมมันมันมีอ่ะสมมติ ถ้าบอกว่ามันมีแล้วมันมีได้ยังไง อืม เราเกิดมา เพื่อที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นเจริญขึ้นกว่าชาติที่แล้ว ถ้าพูดตามหลัก เราตายมาหลายชาติแล้ว นะ ก่อนลงมาเกิดเนี่ยนะ อันนี้บนเมฆผมชอบวาดรูปแล้ว อันนี้เป็นแบบแอนิเมชันสไตล์ผมนะ <laughs> อาจจะน่าเกลียดหน่อย ตัวคุณก่อนเกิดมาเนี่ยได้วาดโปรแกรมมาไว้ละนะตุ๊ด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 ว่าจะให้คุณเกิดมาในครอบครัวไหน อะไรเพื่อเรียนรู้เพื่อที่จะสูงขึ้นสูงขึ้น เจริญขึ้น ดีขึ้นนะ เก่งขึ้น พอเริ่มตัน เมื่อคุณเกิดไปสักพักหนึ่ง เมื่อคุณเกิดไปสักพักหนึ่ง อันนี้นะ ทดไว้ในใจก่อนนะว่าจริงๆมีตัวคุณอีกคนหนึ่งที่กำลังดูคุณอยู่ตอนนี้ มีทุกคนมีนะ มีตัวคุณอีกคนนึงนะ ที่กำลังดูคุณอยู่ อาจจะข้างบน อาจจะข้างใน เขากำลังมองดูคุณอยู่ และเขานั่นแหละเป็นคนคีย์คำสั่ง สั่งให้เจอเหตุการณ์ ที่รุนแรงครั้งที่หนึ่ง นะ เช่น โดนโกง อ่า โดนโกงอีกรอบ โดนโกงอีกรอบ โอ้โห ทำไมมันโดนโกงแล้วโกงอีกวะ บางคนอกหักอีกรอบ โดนอกหักอีกรอบ นะ บางคน ยากจนอีกรอบ ยากจนแล้วยากจนอีก ทำอะไรก็ทำไม่ขึ้น อ่านี่ ทำอะไรก็เจออุปสรรค ทำอะไรก็เจออุปสรรค อุปสรรค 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 ทำไม ทำไมตัวตนเรามันส่งไอ้เรื่องแบบนี้มา ทุกคนรู้สึกโกรธไหม ว่า เอ้ย ส่งมาทำไมวะ ฉันเหนื่อยแล้วอะ ส่งเรื่องดีๆมาบ้างได้ไหมเนี่ยฮะ เขาจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ เขาจะหยุดส่ง ก็ต่อเมื่อ คุณเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรอะ เปลี่ยนความคิดการกระทำและคำพูด เขาบอกว่าคุณควรจะออกจากตรงนี้ได้แล้ว เขาเลยส่งเหตุการณ์นี้มาให้คุณรู้สักทีอ่ะแกไม่รู้เหรอเอาส่งมาอีกเอ้าไอ้นี่มันโง่จังว่าส่งมาอีกเอ้ายังทำแบบเดิมอีกส่งมาอีกเขาต้องการให้เราทำแบบใหม่ได้แล้วจ้า อันนี้เหตุผลนะ เช่น เวลาทำงาน เราทำงานเนี่ย สมมติที่ทำงานเนี่ยให้เงินเดือน สองหมื่น แล้วเจอเพื่อนที่ทำงานเนี่ย toxic เพื่อนที่ทำงานเนี่ยนินทานะขัดขาบ้างเจ้านายไม่ดีบ้างเงินเดือน สองหมื่น แล้วสิ่งที่เราไปก็คือไปทำงานก็คือไม่อยากไปทำงานเลยไม่อยากตื่นนอนเลยนะไม่อยากทำงานเลยที่ทำงานนี้มันแย่ไม่ดีเราทำยังไงอยากหางานใหม่จริงไหมอืมอ่ะที่ไหนให้เงินเดือนเยอะนะ สองหมื่นห้าพัน อ่ะว้าวย้ายเลยทั้งที่จริงๆประเด็นก็คือคุณมีความทุกข์เพราะคุณต้องลุกออกไปทำงานเพราะคุณต้องไปเจอคนที่คุณไม่ชอบแต่คุณตอนนี้ด้วยสังคมที่มันระบายคุณเนี่ยเอาเงินเป็นที่ตั้งคุณก็เลยลืมไปแล้วนะพอได้เงินเดือนเยอะหน่อยลืมไปแล้วว่าจริงๆแล้วนะที่คุณไม่อยากไปทำงานอ่ะมันเพราะไปเจอคนแบบนั้นเจอคนแบบนี้ไอ้ตัวคุณเนี่ยพอคุณไปทำงานที่ใหม่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ก็ส่งเพื่อนร่วมงานแบบเดิมเจ้านายแบบเดิมนะทำให้คุณกลับไปรู้สึกไม่อยากตื่นไปทำงานแบบเดิมเพราะตัวตนของคุณที่มันอยู่ตรงนี้มันบอกว่าตื่นสักทีเลิกสักทีนะเลิกคิดจะไปทำงานสักทีเลิกออกแรงเหนื่อยๆสักทีคุณก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเป็นอะไรแม่ค้าออนไลน์เจ้าของกิจการดิ้นรนเพื่อที่จะไม่กลับไปเป็นชีวิตแบบนั้นอีกชีวิตคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนไปอีกแบบนึงก็คือคุณจะเริ่มเจริญขึ้นนะเป็นขั้นบันไดแบบนี้ผมชอบวาดรูปแบบนี้คุณจะเริ่มเจริญขึ้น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 แต่ถ้าคุณไม่เจริญคุณก็ติดอยู่อย่างเงี้ยกลมๆนะกลมๆย้อนกลับมาทำไมผมรู้กว่าผมจะมานั่งอยู่ตรงนี้ผมเคยเป็นลูกน้องเขาทำงานมาทุกอย่างแล้วทำกลางทำงานกลางวันทำงานกลางคืนแล้วก็คิดว่าเอ๊ะไม่ใช่ละเปลี่ยนก้าวกระโดดแบบควอนตัมเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นไม่ได้ก้าวกระโดดนะครับนะค่อยๆเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆกิจการใหญ่ๆเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยสุดท้ายพอมีเงินเอ้ามันก็ไม่ใช่อีกสุดท้ายเราต้องการอะไรวะเราต้องมาหาคุณค่าภายในเราต้องการเชื่อมต่อภายในตัวเองแค่นั้นการเชื่อมต่อภายในตัวเองคืออะไร คือการที่เรารับรู้ได้ ว่าตอนนี้ เรารู้สึกอะไร คนที่มาฟังผม ไอ้วันนี้พูดแล้วคุณอาจจะงงๆนะ แต่วันที่คุณเริ่มรู้อะไรบางอย่าง คุณกลับมาฟังแล้วคุณจะเข้าใจ ผมเข้าใจนะ ฟังทนฟังไว้ก่อนนะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มาฟังผม ภายในคุณมันอะรู้สึก เรียกร้อง ว่า หยุดฟังซะหน่อย เหมือนจะมีเหมือนมันจะมีประโยชน์กับฉันละ เหมือนจะมีประโยชน์กับฉันละ แต่บางทีก็ไม่เข้าใจ เพราะอะไรรู้ไหม คุณยังไม่ได้จูนคลื่นให้มันตรงกับผมนะ ถ้าคุณจูนคลื่นให้มันตรง สมมติผมอยู่ตรงนี้ อืม นะ อ่า ไม่เอาคุณอยู่ข้างล่างหรอก อ่า คุณอยู่ข้างบนเดี๋ยวหาว่าว่ากัน อ่ะ เราคลื่นไม่ตรงกัน ผมพูดไปบางทีคุณก็ เอ้ย เหมือนจะสื่อได้นะ แต่ก็มันขาดขาดอะ มันไม่ติดต่อกัน นักเรียนที่เรียนสิบห้าวันกับผมบางคนเป็นไง หลับ นะ การหลับสำคัญเนี่ย การหลับสำคัญที่สุด หลับข้ามวันง่วงมาก เพราะโดนจูนให้คลื่นมาตรงกัน มันต้องปรับหรือจูนใหม่หมด นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเราจริงๆเนี่ย ตัวเราอย่างแท้จริงเลยเนี่ย เรายังไม่รู้หรอกว่าคืออะไร จนกว่าเราจะเริ่มเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยนจากการทำแบบเดิม เทคนิคของผม แรกๆเลย หลายๆคนเลย ทุกคนเลยดีกว่า ต้องเป็น เมื่อกี้ที่บอกว่าใครฟังเพลงซ้ำๆ ชอบทำอะไรซ้ำๆ ลองทำสิ่งใหม่
มีโปรโมชั่นปีใหม่ไหม เอาแบบว่าเปลี่ยนตัวตนเลย ผมได้เอ่อให้ ในหลังไมค์ไป สองสาม คนละนะครับ ก็คือบางคนทักมาว่าคอร์สครูเตมีอะไรบ้าง นะ อยากเรียนให้ครบเลย พี่จะตั้งใจเรียนเลย ก็ได้ให้ไปทั้งคอร์ส สิบห้า วันซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง นะครับ รวม สามสิบ วัน แล้วก็คอร์สอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ อันนี้ก็มีซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองเหมือนกัน ก็เรียนอีก ห้า กับ ห้า เป็น สิบ วันนะ รวมแล้ว สี่สิบ วัน ลดทั้ง เอ่อ สิบห้า วันจาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดทั้ง สิบ วัน ราคาจริงๆเนี่ย ไอ้ ห้า วันแรกเนี่ยมัน ห้า ห้าพันเก้าร้อย นะ แต่ตอนนี้ผมลดเหลือ สามพันห้าร้อย ซีซั่นสองก็ สามพันห้าร้อย ก็เหลือแค่ เจ็ดพัน รวมแล้วทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กับ เจ็ดพัน ที่ลด สอง สองรอบเนี่ย นะ ราคามันจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ถ้าเอาครบหมดเลย อยากเปลี่ยนแปลงเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ย ราคาอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะ รวมแล้วเรียน สี่สิบ วัน เน้นๆ ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเรียนแค่แป๊บเดียวแล้วมันจะเปลี่ยนได้ ผมเลยต้องสร้างคอร์สนี้แหละ ให้คุณเป็น pattern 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 และถ้าคุณทำตาม pattern คุณจะหันหลังกลับมาที อ้าว ฉัน ฉันมาไกลขนาดนี้ ฉันตื่นขนาดนี้ ฉันรู้ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนที่ผมเป็น เพราะทุกอย่างที่เอามาสอนคือสิ่งที่ผมได้เจอกับตัวเอง